สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เราได้มาที่เซเว่นนะผมก็เข้าไปก็ไปเจอกับ ตัวของขนมโอเดนย่านะครับที่มาใหม่นะครับแล้วก็รอบเนี้ยผมไม่ต้องแบบเปิดเผยไม่ต้องรู้เลยเพราะว่าตัวซองครับผมมันให้มาเป็นแบบว่าโชว์ด้านหลังผมไม่ต้องมีซองแกะออกมาแต่อย่างใดผมคือใครแบบขาดใบไหนต้องการใบไหนคือสามารถที่จะซื้อได้เลยนะครับผมก็ทั้งหมดก็จัดมาทั้งหมดนี่เลยครับผม ห้าถุงนะครับผมนี่จัดมาห้าถุงนะครับแล้วก็ผมเลือกมาแต่ละถุงเนี่ยก็การ์ดด้านหลังนะผมจะแตกต่างกันแต่ว่านะผมด้านในเนี่ย อ่า ไม่ได้ดูนะผมจริงๆแล้วมันก็ดูได้นะครับแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ดูนะครับว่าไม่รู้ว่าจะซ้ำกันหรือเปล่านะผมสำหรับตัวการ์ดที่ได้มาทั้งหมด หนึ่งซองเนี่ยราคาอยู่ที่ยี่สิบบาทนะผม จะได้อยู่ทั้งหมดการ์ดทั้งหมดสองใบนะผมตัวการ์ดเนี่ยด้านหน้านะผมจะเป็นเลเซอร์การ์ดด้านหลังเนี่ยเหมือนจะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการ์ดแบบธรรมดาหรือเปล่านะครับผม ก็ประมาณนี้ใครที่เด็ดได้กันแล้วก็สาขาที่ผมอยู่เนี่ยเพิ่งเข้ามาได้ประมาณสองวันนะผมก็ไปจัดมาแบบนี้ผม ตอนแรกก็พยายามเดินๆนะผม ประมาณครับ สองสาม วันที่แล้วก็ไม่เจอนะผม พอมาเมื่อวานนะผมไปเดินก็ มาครบทั้งหมดทั้งสองสาขาเลยนะผมก็เลยจัดมาทั้งหมด ห้าถุงแบบนี้ผมเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะตัวการ์ดนะผมออกมา ละกันนะผมเนี่ยทั้งหมดห้าถุงแบบนี้ครับ นี่นะผมแกะมา ออกมาทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าการ์ด นี่แกะมาดีกว่าครับ นี่ครับผมอย่างเช่น อ่า ซองแรกนะผมก็ได้การ์ดมาเป็นด้านหลังก็นี่ครับจะเป็นแบบ เป็นสีนะผมเป็นเป็น ด้านหลังครับจะเป็นรูปของมังกรนะผมแล้วก็เขียนมาดราก้อนบอลนี่ครับจะเป็นสีแบบนี้ ไม่ได้แบบเป็นสีเดียวนะผมแล้วก็ด้านหน้าครับผมนี่ครับ ก็การ์ดที่อยู่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นการ์ดระดับธรรมดานะครับส่วนการ์ดที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยที่มันโชว์ให้เราดูก่อนซื้อใช่ไหมจะเป็นแบบ อ่าเป็นเลเซอร์การ์ดนะผมนี่ครับ แต่ว่าตัวของเลเซอร์เนี่ยไม่ได้แบบชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม ซองแรกครับผมนี่ตัวนี้ มา ใบอื่นๆนะครับ นี่ครับก็เราได้เป็นการ์ดทั่วเซียนนะครับผม อีกใบหนึ่งก็นะครับเป็น โกคูนะครับ ก็ได้เป็นกาน้ำชากับตัวการ์ดนี่ครับผม เต๋าไปไปครับกับตัวโกคูนะครับผมนี่ ตัวการ์ดเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวดราก้อนบอลภาคแรกนะครับ นี่ครับผมก็เป็นคิงพิคโคโลนะผมแล้วก็ใบนี้ นี่ครับเราได้ เป็นนี่ครับผมเป็นอาวุธนะผม ของตัวโกคูนะครับไม้กระบองกับ ตัวเนี่ยมีชื่อว่าไม้นะครับผมเป็นการ์ดเลเซอร์นะผม ตัวการ์ดเลเซอร์เนี่ยผมสังเกตนะผมตัวลวดลายเนี่ยมันจะมีอยู่ เท่าที่ดูนะครับ เหมือนจะสามแบบ เนี่ยครับตัวลวดลายเนี่ยสังเกตนะครับผมไปดูมาเนี่ยมันจะมีอยู่สาม สามแบบสองแบบครับผม จะเป็นแบบลักษณะนะผมจะเป็นเหมือนแบบวงกลมแล้วก็มีแบบ ฉากๆเหมือนกับดาวนะผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งผมจะเป็น เหมือนขีดๆลงมาเป็นเส้นตรงนะครับผม ตัวการ์ด ก็ถือได้ว่าการสะสมนะผมน่าจะง่ายขึ้นนะผมสำหรับการสะสมไม่รู้ว่ามีการ์ดที่แบบเป็นระดับ rare มากกว่านี้หรือเปล่านะผมแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยที่ผมได้มาใช่ไหมครับก็จะมีการ์ดระดับ อ่าจะเป็นแบบการ์ดธรรมดานะผมกับการ์ดระดับ ที่เป็นแบบ เลเซอร์นิดๆนะผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าระดับอะไรนะครับผม ก็ รู้สึกเหมือนว่า ช่วงนี้ไม่แน่ใจว่า คิดยังไงนะผมที่แบบว่า แจกการ์ดแบบไม่ต้องคอยมาลุ้นนะผมก็ถามว่าสำหรับนักสะสมเนี่ยก็ดีเหมือนกันผมเพราะว่าเราแบบ สมมติว่าเราขาดการ์ดตัวไหนใช่ไหมครับก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้เลยเช่นตรงเนี้ย ผมก็ได้มาทั้งหมดเนี่ยคือไม่ซ้ำนะผมก็ถ้าอยากได้เก็บให้ครบเนี่ยก็ไปดูแล้วก็ไป ดูด้านหลังตัวของ ขนมได้นะครับเรามันก็จะบอกว่าตัวการ์ดนะครับแต่ว่าการ์ดที่อยู่ด้านในเช่นตัวขนมใช่ไหมครับ นี่ขนมแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็การ์ดเนี่ยด้านนอกนะผมจะเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวการ์ดด้านในเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะ แต่ว่าถ้าเราดูนะผมแนะนำให้ดูพยายามหาตัวเลขนะผม ตัวเลขเนี่ยตัวเลขที่มันอยู่ตรงนี้ของการ์ดเนี่ย คืออย่างเงี้ยก็น่าจะ เห็นชัดเจนกว่านะเพราะว่า ดูสองการ์ดยังไงก็ดูเลขเนี่ยน่าจะเห็นมองชัดกว่าก็ นี่ผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมใครที่ได้มาก่อนแล้วก็อย่างผมเพิ่งไปเจอมานะผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับทางโอเดนย่าที่ออกการ์ดมา เท่าที่ดูรูปแบบการ์ดเนี่ยเหมือนจะเป็นการ์ดแบบรูปแบบใหม่นะครับผม แล้วก็ พวกการ์ดพิเศษก็เดี๋ยวไว้คอยติดตามเหมือนกันนะ ก็ไม่มีข้อมูลผมใครพอรู้ข้อมูลว่ามันมีการ์ดที่ระดับเหนือกว่าสองใบนี่ผมก็มาคอมเมนต์บอก ละกันนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เป็นการรีวิวการ์ดดราก้อนบอลนะครับเป็นการ์ดมาใหม่ก็ ไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะผมทุกสาขาตอนนี้คิดว่าน่าจะมีทุกสาขานะผมก็ไปหาซื้อกันได้ครับซองยี่สิบบาทได้มาทั้งหมดสองใบนะผมก็ มันสามารถดูได้ผมคือเราจะไม่ได้ซ้ำแน่นอนแต่ว่า การ์ดใบหน้านะผมถ้าเรามีแล้วแต่ว่าใบหลังเราไม่มีผมก็อาจจะเป็นจะต้องซื้อนะผมเพราะว่าเราต้องการใบหลังใช่ไหมครับก็ประมาณนี้ ครับผม คือแบบเป็นเซตคอลเลกชันที่แบบ ค่อนข้างที่จะเก็บสะสมง่ายกว่าก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นซองนะผมซองซีลนะผมเราไม่สามารถที่จะดูการ์ดด้านในได้นะผมพอมารอบนี้ก็ทำให้การเก็บสะสมง่ายขึ้นนะผมสำหรับนักสะสมเนี่ยต้องบอกว่าเก็บสะสมง่ายขึ้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จากกันไปกับตัวการ์ดโอเดนย่านะครับเป็นการ์ดดราก้อนบอลนะผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า ไปแล้วผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ